ไปดูเหตุการณ์หนึ่งครับถนนสายทางหลวงเนี่ยไฟดับตลอดเลยครับปรากฏว่าพอไปตรวจสอบตู้ควบคุมไฟจราจรมันหายไปได้อย่างไรเขาเลยไปซ่อมแซมปรากฏหายอีกครับล่าสุดเขาไปดักเลยนะครับว่าใครมาขโมยปรากฏเจอเข้าจังๆจับกุมได้ทันทีครับ
เตรียมไว้ทำอะไร เอาไว้ตัด เตรียมไว้ตัด มีด ไอ้มีดนี่ไว้ถางป่า ครับ เวลาเข้ามาขโมยใช่ไหม
ชุดแบบนี้ตำรวจทางหลวงครับที่ไซโยกนะครับกาญจนบุรีเข้าไปซักถามครับนายบัณฑิตจันทรอายุ
ค่ะ
44 ปีเป็นผู้ต้องหาลักอุปกรณ์ตู้ควบคุมไฟส่องสว่างริมถนนทางหลวงสาย 323 กาญจนบุรีไซโยกนะครับหลังจากเขาดักซุ่มมาอยู่หลายวันเลยทีเดียวจนกระทั่งมาเจอตอนที่กำลังทำการลงมือขโมยตู้ควบคุมไฟอยู่ที่บริเวณ บ้านลาดทองนะครับตำบลหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีพอดีพอดีเลยนะครับ นายบัณฑิตก็จำนนด้วยหลักฐานแล้วครับรับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละเป็นผู้ที่แอบงัดตู้ควบคุมไฟออกไปจริงๆและไม่ได้ทำครั้งเดียวครับทำมาแล้ว4ครั้งด้วยกันแต่ละครั้งไม่ได้เอาแค่ตู้ไปนะครับแต่ว่าจะตัดเอาสายไฟไปด้วยเอาอุปกรณ์ควบคุมกระแสไฟฟ้าไปด้วยและเอาท่อแป๊บเหล็กครอบสายไฟไปด้วยครับเอาไปก็เอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่เนี่ยแหละครับ ส่วนท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรีก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้วครับ มีคนร้ายมาตระเวนก่อเหตุงัดตู้ควบคุมไฟฟ้าบริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีเส้น 323 กาญจนบุรีไซโยกเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ก่อเหตุเส้นเดียวนะครับไปก่อเหตุอีกเส้นหนึ่งด้วย
ค่ะ
3199 กาญจนบุรีศรีสวัสดิ์ครับซึ่งทำให้อุปกรณ์นั้นเสียหายไฟส่องทางถนนหลวงเนี่ยดับไปกว่า 36 ต้นนะครับพอตรงนี้ควบคุมอยู่ฮะมันดับหายไปเลยนะครับแล้วมันจะเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะยามค่ำคืนบริเวณเส้นนี้นะครับเบื้องต้นก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุไปส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับแม่ไปเจอพอดีเลยนะฮะ
ขโมยไปทุกอย่างเหลืออย่างเดียว
คือ
เสาไฟฟ้า เอาไปไม่ได้มันใหญ่เกิน
<laughs>